กับซิตี้นะครับที่จะแข่งขันกันเนี่ยจะคิกออฟกันในวันพรุ่งนี้นะครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่อง ทู Premier League Football หนึ่งกับสองนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยโหทีมไม่ได้เล่นเกมคู่หัวค่ำมาน่าจะตั้งแต่วันที่แพ้ลิเวอร์พูลเมื่อซีซั่นที่แล้วมั้งเออถ้าจำไม่ผิดนะในซีซั่นนี้ผมไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมีเกมไหนที่เราเล่นเล่นคู่หัวค่ำอีกว่าน่าจะมีสักเกมสองเกมมั้งแต่แต่แต่จำไม่ได้นะฮะแต่คุ้นๆล่าสุดคือนัดลิเวอร์พูลนะฮะอ่ะแล้วก็ อันดับในลีกนะครับซิตี้ตอนนี้ อยู่อันดับสองนะครับจากผลงานชนะ สิบเจ็ด เสมอ สี่ แพ้ สี่ มี ห้าสิบห้า คะแนนตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลอยู่ ห้า คะแนนส่วนนิวคาสเซิลแข่งน้อยกว่าซิตี้อยู่ สอง นัดนะครับแข่งไป ยี่สิบสาม นัดชนะ สิบ เสมอ สิบเอ็ด แพ้ สอง มี สี่สิบเอ็ด คะแนนตอนนี้อยู่อันดับห้านะครับตามหลัง อันดับสี่คือสเปอร์อยู่ สี่ แต้มแต่ว่า <coughs> สเปอร์แข่งมากกว่าอยู่ สอง เกมนะครับเจอกันเมื่อครึ่งซีซั่นแรกที่เซนต์เจมส์พาร์คนี่เสมอ สามสาม นะครับแล้วก็ ทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยก็คือลุ้นสถิติไม่แพ้ซิตี้ไปกลับนับตั้งแต่ซีซั่น สองพันสี่ ถึง สองพันห้า นะฮะนั่นคือซีซั่นล่าสุดที่เราเจอซิตี้สองเกมในลีกและไม่แพ้นะครับ สถิติที่เจอกัน แปด นัดหลังสุดรวมทุกรายการเนี่ยเราไม่ชนะเลยนะครับจบด้วยผลเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป หก ก็คือนับตั้งแต่เกมที่เราชนะ สองหนึ่ง นะครับเมื่อปี สองพันสิบเก้า ในยุคของราฟา นั่นคือเกมล่าสุดที่เราชนะซิตี้ในเกมลีกได้นะครับ นั่นก็คือเกมเดียวที่เราชนะจาก สามสิบ นัดหลังสุดที่เจอกันในลีกด้วยนะฮะแล้วก็ ยี่สิบแปด นัดหลังสุดที่เจอกันในลีกซิตี้ยิงได้ทุกนัด อ่าแล้วก็เฉพาะเกมในบ้านนะครับซิตี้ไม่แพ้มา สิบสาม นัดติดต่อกันในลีกหลังสุดท้ายที่นิวคาสเซิลชนะซิตี้ในเกมลีกเนี่ยต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพัน นะฮะตอนนั้นน่าจะเป็นเชียร์เลอร์ที่ทำประตูชัยนะครับตอนนั้นยังเล่นที่เมนโรดอยู่เลยนะยังเป็นเมนโรดอยู่เลยแล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยไม่ชนะเกมเยือนกับซิตี้มาครั้งล่าสุดจริงๆเนี่ยคือเกมลีกคัพเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า นะฮะเกมนั้นเราบุกชนะ สองศูนย์ ในยุคของพาดิวนะครับซึ่งหลังจากนั้นอีก เจ็ด นัดต่อมาซิตี้เก็บเรียบแล้วก็ยิงรวมกันไปถึง ยี่สิบแปด ประตูนะฮะเฉลี่ยคือยิงนัดละสี่ลูกเลยทีเดียวนะฮะอ่ะไปดูฟอร์มส่วนตัวของซิตี้ก็คือก่อนมาเล่นเกมนี้เนี่ยไม่แพ้ทุกรายการมา หก นัดติดต่อกันแล้วก็ชนะ ห้า จาก เจ็ด เกมหลังสุดนะครับสะดุดแพ้เกมเดียวคือแพ้ให้กับสเปอร์เมื่อเดือนที่แล้วนะครับแล้วก็ชนะเกมลีกในบ้านเนี่ยสิบสี่ จาก สิบหก นัดหลังสุดนะครับแล้วก็ สาม นัดหลังสุดเนี่ยยิงคู่แข่งรวมกัน สิบ ลูกนะฮะยิงสเปอร์ไป สี่ ยิงวูฟไป สาม แล้วก็ยิงวิลล่าไป สาม ลูกนะฮะอ่ะทีนี้มาดูนิวคาสเซิลบ้างนะครับฟอร์ม สี่ นัดหลังสุดก็ไม่ชนะอย่างนัดล่าสุดเราก็เพิ่งจะไป แพ้ให้แมนยูในเกมนัดชิงคาราบาวคัพนานะครับแล้วก็แพ้สองนัดติด มานับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะฮะซึ่งแพ้สองเกมหลังสุดนี่คือเทียบเท่ากับยี่สิบเก้าเกมแรกในซีซั่นนี้นะเพราะยี่สิบเก้าเกมแรกในซีซั่นนี้เราแพ้แค่สองเกมนะเท่ากับสองเกมหลังเลยนะครับอ่ะแล้วก็ถ้ามาดูผลงานในลีกเราสะดุดมาสี่นัดติดต่อกันจากผลงานเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับแล้วก็ชนะเกมเดียวจากเจ็ดนัดหลังสุดก็หนักเสมอซะเยอะนะฮะเสมอไปถึงห้าเกมแต่ว่าผลงานนอกบ้านในช่วงหลังก็ถือว่ายังยังอยู่ในตัวเลขที่ดีนะครับเราไม่แพ้เกมนอกบ้านมาแปดนัดติดต่อกันแล้วก็จบลงด้วยผลเสมอในสามเกมหลังสุดเคยไม่แพ้ติดต่อกันยาวนานที่สุดก็คือสิบนัดซึ่งย้อนกลับไปกว่าร้อยปีที่แล้วนะฮะช่วงประมาณปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดถึงหนึ่งพันเก้าร้อยแปดเลย <laughs> แต่ว่าเป็นผลงานไม่แพ้นอกบ้านติดต่อกันดีที่สุดในรอบกว่าห้าสิบปีเลยนะฮะอ่ะแล้วก็ถ้าลองดูจากทีมที่อยู่ใน top four ในเวลานี้เรายังไม่แพ้สักทีมเลยนะเพราะว่าเราเจออาร์เซนอลก็เสมอใช่ไหมเจอแมนซิตี้เมื่อครึ่งซีซั่นแรกก็เสมอเจอแมนยูก็เสมอนะครับแล้วก็เจอสเปอร์เนี่ยขึ้นฤดูกาลแรกเราชนะนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในสามทีมที่ยังไม่ชนะคู่แข่งหากโดนคู่แข่งนำไปก่อนนะฮะแต่ว่าก็เป็นทีมที่โดนคู่แข่งนำก่อนน้อยที่สุดในลีกซีซั่นนี้คือแค่ห้าเกมนะครับเสมอสามแล้วก็แพ้ไปสองนะครับซึ่งก็แพ้แฮลิเวอร์พูล <laughs> เออเอ้ยแพ้แพ้หนึ่งแพ้หนึ่งถ้าจำไม่ผิดเสมอสี่แพ้หนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเออเมื่อกี้พูดผิดเพราะว่าตอนที่เราแพ้ลิเวอร์พูลนัดแรกเนี่ยเรานำก่อนนะฮะแล้วก็โดนยิงแซงแล้วก็มาเกมล่าสุดนี่แหละที่เราโดนแล้วก็ไม่สามารถ ตามตีเสมอได้เพราะที่ผ่านมาเราเราโดนนำก่อนและตามตีเสมอได้ทุกเกมเออต้องบอกอย่างนี้นะครับส่วนเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยคุมทีมเจอซิตี้มาสิบสามครั้งแพ้ไปสิบสองนะครับเสมอมาหนึ่งก็คือนัดล่าสุดนั่นแหละในครึ่งซีซั่นแรกที่ที่เสมอมาได้ สามสาม นะครับ ส่วนเป๊ปกวาร์ดิโอล่าคุมทีมเจอนิวคาสเซิลมาสิบสองครั้งชนะเก้าเสมอสองแพ้เกมเดียวนะครับก็คือแพ้ในยุคของราฟานั่นแหละแล้วก็ชนะสิบจากสิบเอ็ดครั้งที่เจอกับเอ็ดดี้ฮาวนะฮะก็เสมอมากันในเกมล่าสุดอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ส่วนผู้ตัดสินในเกมนี้คือไซมอนฮูเปอร์นะครับก็ตัดสินทั้งสองทีมไปแล้วทีมละสองนัดในซีซั่นนี้นะครับกับซิตี้เนี่ยตัดสินนัดเสมอวิลล่าแล้วก็เปิดบ้านชนะสเปอร์เมื่อเดือนมกราส่วนกับนิวคาสเซิลเนี่ยตัดสินเกมนัดเปิดสนามที่ชนะฟอเรสต์ สองศูนย์ แล้วก็เกมล่าสุดก็คือเกมที่เสมอกับลีดส์ ศูนย์ศูนย์ นะครับอ่ะไปเช็คความพร้อมกันหน่อยนะครับความพร้อมของซิตี้เนี่ยเขาพวกเขาอาจจะมีข่าวดีเล็กๆคือสองเซนเตอร์อย่างอาเมริกลาป็อกแล้วก็จอห์นสโตนเนี่ยน่าจะกลับมาได้ในเกมนี้นะครับสโตนมีอาการเจ็บไปก่อนหน้านี้ลาป็อกเนี่ยมีอาการป่วยนะฮะน่าจะกลับมาทันเขาจะมีปัญหาแค่ สเตฟานออเตกาประตูสำรองที่เจ็บจากเกมกลางสัปดาห์ที่ชนะบริสตอลซิตี้มาใช่ไหมซึ่งก็ไม่ได้มีผลอะไรกับทีมชุดใหญ่อยู่แล้วนะครับในขณะที่นิวคาสเซิลเนี่ยก็จะมีแค่เอมิลคราฟที่ยังพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บแล้วก็ แมตตี้ลองซาฟนะครับที่ยังเจ็บอยู่นอกนั้นก็กลับมาหมดแล้วนะนิกโป๊ก็พ้นโทษแบนแล้วนะครับก็คือโดนแบนแค่เกมเดียวนะฮะจาก professional foul ในนัดที่แพ้ลิเวอร์พูลนะฮะส่วนบรรดาผู้เล่นที่เจ็บไปก่อนหน้าทั้งโจวิลล็อกทั้งแมตต์ทาร์เก็ตก็กลับมาหมดแล้วนะครับส่วนบูโน่ที่หลายคนกังวลว่ามีอาการเจ็บข้อเท้าจากในเกมล่าสุดก็ลงซ้อมได้ปกติแล้วก็ ลงพร้อมลงสนามในเกมนี้เช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างจะ full พอสมควรเลยทีเดียวนะครับแล้วสถิติของบูโน่ยังโอเคนะเพราะว่าสิบเจ็ดเกมที่เรามีบูโน่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยยังไม่แพ้นะเออก็หวังว่าจะยืดสถิติสถิตินี้ต่อไปกันแล้วกัน <laughs> ส่วนไลอันเฟเซอร์นะครับเอ็ดดี้ก็ confirm ว่าตอนนี้ถูกลดชั้นลงไปซ้อมกับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับโดยให้เหตุผลว่าต้องการคนที่มีความมุ่งมั่นและโฟกัสกับคนที่สร้างประโยชน์ให้กับทีมได้เท่านั้นนะครับแล้วก็ส่วนอนาคตของไรอันเนี่ยณเวลานี้ก็คงบอกว่าไม่มีนะฮะแต่ก็อยู่ที่ตัว ตัวของนักเตะเองแหละว่าจะสามารถ กลับมาเอาชนะใจเอ็ดดี้ได้หรือเปล่าแต่ถ้าถามณเวลานี้มันก็คงยากแล้วนะครับจบฤดูกาลนี้ก็มีแนวโน้มสูงที่จะโบกมือ bye bye นะสำหรับไลอันเฟรเซอร์นะครับส่วนประเด็นอื่นๆนะครับเอ็ดดี้ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าทีมเนี่ยก็ชอกช้ำมันในวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์แต่ก็กลับมาโฟกัสในเกมกับซิตี้ต่อแล้วนะครับแต่แน่นอนว่าทีมก็ได้ประสบการณ์ที่ดีจากเกมล่าสุดแล้วก็สัมผัสได้ถึงความรักความหลงใหลที่แฟนๆมอบให้ซึ่งมันเป็นแรงผลักดันให้เขาเนี่ยอยากจะพาทีมประสบความสำเร็จให้ได้ในอนาคตตัวเขาเองก็ไม่ปฏิเสธนะว่าเงินมันมีส่วนสำคัญที่จะพาทีมเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้นะครับแน่นอนว่ามันก็ต้องมีการลงทุนเพื่อหานักเตะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งแล้วก็ขึ้นไปต่อกรกับทีมระดับท็อปได้แต่ตัวเขาเองเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นในการในระบบการฝึกสอนผู้เล่นที่มีอยู่ในทีมคือยังเชื่อว่ายังสามารถงัดศักยภาพของผู้เล่นที่มีอยู่ตอนในตอนนี้ออกมาได้อีกนะครับซึ่งมันก็มีความสำคัญไม่แพ้กับการเสริมผู้เล่นเช่นเดียวกันคือมันก็ต้องทำควบคู่กันไปแหละซื้อนักเตะด้วยก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ ในเรื่องของการ coaching process อะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นกระบวนการที่สำคัญไม่แพ้ไปกว่ากันเช่นเดียวกันนะฮะก็ยอมรับว่าโปรแกรมที่ทีมต้องมาเจอกับลิเวอร์พูลแมนยูแมนซิตี้เนี่ยมันค่อนข้างหนักหนาพอสมควรผลงานในลีกช่วงหลังมาเนี่ยสะดุดนะครับแล้วก็ไม่สามารถเก็บผลการแข่งขันอย่างที่ต้องการได้แล้วก็ต้องยอมรับว่า ฟุตบอลถ้วยเนี่ยมันก็ทำให้ทีมเนี่ยไขว้เขวไปพอสมควรเหมือนกันแต่ตอนนี้เนี่ยทีมพร้อมเดินหน้าเต็มที่เพื่อจบอันดับในลีกให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะตอนนี้เราก็เหลือแค่รายการเดียวแล้วนะครับ เอฟ เอ คัพเราก็ตกรอบไปแล้วนะครับโฟกัสกับเกมลีกแบบเต็มที่แล้วจริงๆนะฮะเขาไม่คิดว่าหลักการของทีมจะเปลี่ยนไปนะแล้วก็ยังต้องการให้ลูกทีมเนี่ยครองบอลให้ให้ดีเก็บบอลกับตัวให้ได้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้เล่นเกมรับให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วก็สร้างแรงคุกคามกับซิตี้ให้ได้ซึ่งเขาก็เชื่อว่าลูกทีมจะทำได้แล้วก็ต้องวางรากฐานในเกมนี้ให้ดีที่สุดนะครับเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมนี้ทีนี้นักข่าวก็ถามถึง สิ่งที่อแมนด้าพูดถึงในงาน summit นะฮะซึ่งเอ็ดดี้ก็ตอบว่าเขาก็โอเคอยู่แล้วกับแนวทางความทะเยอทะยานของอแมนด้าแต่ในมุมของเขาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาด้วยคือบางทีเนี่ยการตั้งเป้าหมายในระยะเวลาที่มันสั้นเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะสร้างแรงกดดันให้กับทีมได้เหมือนกันแต่จริงๆถ้าลองตีความแล้วเนี่ยมันไม่ได้ จริงอย่าไปเข้าใจผิดว่าเขาตีกันนะแต่ว่าจริงๆเนี่ยคือผมเข้าใจในสิ่งที่เอ็ดดี้พยายามจะสื่อว่าอ่ะอแมนด้าก็มีแนวทางของเขาในส่วนการบริหารเอ็ดดี้ก็มีแนวทางในการ coaching ของตัวเองคือต่างฝ่ายต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองกันไปแล้วก็หาจุดร่วมร่วมกันให้ได้ลงตัวที่สุดหาจุด balance กันให้ได้นะครับณตอนนี้คือทุกคนยังยัง happy กับการทำงานกันดีนะฮะไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าในในในบทความที่ที่ให้สัมภาษณ์มาเนี่ยกลัวคนจะไปตีความออกไปเป็นแบบนั้นนะแต่จริงๆผมว่าไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหรอกนะฮะทีนี้ก็อัปเดตถึงผู้เล่นคนอื่นๆเหมือนกันที่น่าสนใจอย่างแอนนี่แอนโทนีกอร์ดอนที่ติดคัพไทยมาในเกมที่แล้วเกมนี้ก็ถือว่ากลับมาเล่นได้แล้วนะครับเขาก็บอกว่ายังต้องใช้เวลาในการเรียกความฟิตอีกสักระยะหนึ่งแต่เชื่อว่าจะเป็นกำลังสำคัญของทีมอย่างแน่นอนไอการเรียกความฟิตในประโยคที่ว่าเนี่ยไม่ได้หมายความว่ากอร์ดอนไม่ฟิตนะแต่ผมยังรู้สึกว่าเอ็ดดี้คงมองว่าความฟิตของกอร์ดอนยังอยู่ในระดับที่ตัวเขาเองยังไม่พอใจอ่ะ <laughs> ต้องว่าอย่างนี้ดีกว่าเพราะเพราะอย่างที่รู้กันว่า uh, identity is identity เนี่ยคือเหมือนเป็น เรียกว่าไงอ่ะเหมือนเป็น เหมือนเป็นพันธกิจเป็น mission ของของเอ็ดดี้ฮาวในชุดนี้เลยว่าอ่ะไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ย you ต้องมีความฟิตให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งผมคิดว่า กอร์ดอนน่ะต้องอาจจะต้องพยายามเรียกความฟิตอีกสักหน่อยเพื่อที่จะยืนระยะในแท็กติกของเอ็ดดี้ฮาวได้จนครบเก้าสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าเกมเนี้ยข้าจะยังต้องต้องรอโอกาสข้างสนามไปอีกหนึ่งเกมนะ <laughs> ถ้าถ้าตีความออกมาเป็นแบบนี้นะในขณะที่อีซักเขาก็บอกว่าตอนนี้ก็คือพัฒนาในการฝึกซ้อมมากขึ้นนะครับแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่ทีมเนี่ยต้องการมากขึ้นแต่ว่าเขาก็ยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวอีกสักระยะหนึ่งแต่ก็ถือว่าใกล้มากๆแล้วนะครับและตัวเขาก็จะสร้างมิติการเล่นที่แตกต่างให้กับทีมได้อย่างแน่นอนนะครับอย่างที่ เราเห็นอีซักลงมาในช่วงครึ่งหลังแล้วก็ถือว่าพอจะสร้างความแตกต่างให้กับ ให้กับแมนยูได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันแต่ก็โอเคเรายังเห็นบางจุดบางบางช่วงที่เรารู้สึกว่าเออก็เข้าใจแหละว่าอีซักยังต้องยังต้องใช้เวลาในการเคาะสนิมจากอาการบาดเจ็บมาอีกมาอีกสักระยะหนึ่งเหมือนกันก็ต้องก็ต้องเข้าใจด้วยว่าคนมันหายหน้าหายตาไปตั้งไปตั้ง สามสี่ เดือนน่ะนะ <laughs> แต่ผมเชื่อว่าอีซักจะสร้างความแตกต่างแล้วก็ยกระดับในเกมรุกให้กับทีมได้อย่างแน่นอนแหละนะฮะ อ่ะถ้าพูดถึงรูปเกมเนี่ย เอาจริงๆผมว่ามันก็มองลำบากนะเพราะอย่างเกมกับแมนยูเนี่ยทีมก็กล้าครองบอลใส่มาแล้วแต่ส่วนหนึ่งต้องยอมรับได้ว่าเกมนั้นแมนยูก็เตะค่อนข้างถี่ด้วยเขาเลยมาแบบมาเน้นมาเน้นเล่นประคองและรอสวนกลับมาเลยทำให้ลูกเกมเนี่ยมันออกมาเป็นแบบนั้นแต่กับซิตี้เนี่ยโอเคว่าซิตี้ก็ ก็ค่อนข้างเสียเปรียบเราเล็กๆเพราะว่าเขาก็มีเกมกลางสัปดาห์ในใน เอฟ เอ คัพมาแล้วก็ส่งตัวหลักลงเล่นไปบางส่วนด้วยนะครับแต่โอเคแหละมัน มันมันส่งผลไหมมันส่งผลในระดับหนึ่งแหละแต่คงไม่มากขนาดนั้นและบวกกับ ซิตี้คือธรรมชาติเขาเล่นเขาเล่นเกมบุกอะแล้วบวกกับเล่นในบ้านด้วยผมก็เลยมองว่าโอกาสที่นิวคาสเซิลจะไปครองเกม dominate เหมือนนัดที่เล่นกับแมนยูมันคงไม่ขนาดนั้นหรอก <laughs> แต่แน่นอนแหละว่าการที่ซิตี้ครองเกมใส่เนี่ยเราเองก็ต้องพยายามพยายามมีสมาธิกับเกมรับที่สูงมากๆเล่นอย่างมีวินัยแล้วก็ อาจจะหาจังหวะดักตอบโต้ใส่ซิตี้ให้ได้นั่นคือนั่นคือแนวทางการเล่นที่ผมมองว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เอ็ดดี้ต้องการก็คือพยายามจะ พยายามจะเน้นเกมรับอย่างมีวินัยแล้วถ้ามีจังหวะก็คือพร้อมที่จะดักโต้ใส่ซิตี้ได้ทุกเมื่อคุคือไม่ใช่เล่นรับรอโดนอ่ะแต่เป็นรับแล้วรอจังหวะสวนกลับหรือรอในจังหวะที่ที่แมนซิตี้เพลี่ยงพล้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับน่ารูปเกมน่าจะออกมาในมาในลักษณะแบบนี้ฉะนั้น key สำคัญมากๆเลยผมมองว่า อยู่ที่อยู่ที่สามจุดใหญ่ๆคือเกมรับซึ่งเกมรับเนี่ยหลายคนก็แอบกังวลทางฝั่งของแดนเบิร์นถ้าแดนเบิร์นยังประจำการอยู่ในตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยอ่ะทีเนี้ย ผมว่าตรงเนี้ยแหละ น่าจะเป็นจุดที่ซิตี้เนี่ยพยายามจะเจาะทางฝั่งนี้ถ้าแดนเบิร์นยังได้ลงเล่นในเกมนี้นะแต่โอเคกลับกันเนี่ยการมีแดนเบิร์นอยู่เนี่ยมันทำให้เกมรับเองก็สามารถปรับ shape มาเล่นเป็นสามเซนเตอร์ได้ทีเนี้ยถ้าเกิดปรับมาเล่นสามเซนเตอร์คนที่จะเป็น key สำคัญอีกหนึ่งคนคือโจลินตันถ้าสมมุติว่าโจลินตันเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายนะถ้าโจลินตันเล่นมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายแกก็จะสามารถลงมายืนเหมือนเป็นเหมือนเป็นวิงซ้ายอีกคนหนึ่งได้ในระบบห้า ห้า สาม สองอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็อยู่ที่จังหวะของเกมด้วยว่าว่า shape การการเล่นหรือว่าจังหวะของเกมณเวลานั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงเกม เรื่องของเรื่องของระบบหรือว่า formation มันสามารถปรับได้ตามตามจังหวะของเกมอยู่แล้วนะฮะ key ต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันคือมิดฟิลด์ตัวตั้งต้นในการในการ ในการเล่นเกมสวนกลับอ่ะคือมิดฟิลด์ตัวที่ต้องออกบอลดีๆซึ่งแน่นอน key สำคัญคือบรูโน่นั่นแหละซึ่งถ้าบรูโน่สามารถ เปลี่ยนจังหวะของเกม transition เกมจากรับเป็นรุกได้ดีผมว่าเขาจะสามารถสร้างโอกาสให้กับผู้เล่นใน ในในพื้นที่สุดท้ายของเราได้ได้พอสมควรแต่แน่นอนแหละว่าซิตี้จ้องจะเล่นงานคุณอยู่แน่นอนนะฮะฉะนั้นบรูโน่จะต้องโดน mark อย่างหนักฉักจากแดนกลางอย่างพวกโรดี้หรือใครก็ตามที่ลงสนามแน่ๆ <laughs> ซึ่งเรายังยังต้องคาดการณ์กันว่าซิตี้จะส่งใครลงสนามนะฮะอ่ะเดี๋ยวต้อง และเราเองก็ต้องพยายามพยายาม พยายามสกรีนคนที่สร้างสรรค์โอกาสให้กับซิตี้ได้ดีอย่างเควินเดอบรอยด้วย <laughs> คือมันก็กลับกันต่างฝ่ายต่างก็ต้องการต้องต้องต้องการกันมิดฟิลด์ตัวตัวสำคัญของของทีมให้ได้นะฮะแต่ตัวคาดการณ์ในเว็บ WhoScored นี่คาดหมายว่าว่านัดนี้นี่จะไม่มีเดอบรอย <laughs> ถ้าไม่มีเดอบรอยโอ้จะขอบคุณมากเลยนะฮะแต่คิดว่ามีแนวโน้มสูงมากว่าโอเคแหละว่าซิตี้ อาจจะส่งเอาเดอบรอยลงเล่นในเกมนี้ก็ได้แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยเป็นพวกโรดี้หรือว่าเป็นกุนโดกันยังไงผมก็ว่าคุณภาพก็ยังน่ากลัวอยู่ดีอะนะเออก็ภาวนาว่า ขอให้ อ่ะถ้าถ้าเควินเดอบรอยไม่ลงจะขอบคุณมากเลยจริงๆนะแต่มีโอกาสที่อ่าน้องแจ็คจะเจอกับมิกกี้นะ <laughs> หลังจากที่โอเคทุกคนขอโทษขอโพยกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะคือคือกรีลิชก็ก็ขอโทษมิกกี้ไปแล้วมิกกี้ก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะฮะก็มีโอกาสที่จะได้เจอกันเป็นครั้งแรกนะตั้งแต่ที่มีเรื่องนั้นแหละนะครับเพราะว่าเจอกันในครึ่งซีซั่นแรกเนี่ยอีแจ็คไปชิงเจ็บซะก่อนนะฮะก็เลยไม่ได้ไม่ได้เจอกันทางขวาเขาคาดการณ์ว่าจะเป็นริยาดมาเลสหน้าเป้าแน่นอนอ่ะคือเออร์ลิงฮาแลนด์นะฮะอ่ะเมื่อกี้โอ้โหเลยไปไกลเลยอ่ะ key สำคัญที่เราบอกคือคือมิดฟิลด์ที่สามารถ transition จากรับเป็นรุกได้ใช่ไหมแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเนี่ยคือตัวริมเส้นทั้งสองข้างแหละจะเป็นแมงจะเป็นนามิลอนหรืออาจจะเป็นกอร์ดอนก็ตามอย่างเงี้ยสองคนเนี้ยก็จะต้องพยายาม ต่อยอดจากสิ่งที่บูโน่เนี่ยฝากมาให้ได้นะครับแล้วค่อยไปต่อยอดไปจนถึงในแดนหน้าซึ่งอาจจะเป็นอีซักหรืออาจจะเป็นคาร์ลัมวิลสันก็ได้นะครับซึ่งเราก็ยังคาดการ ยากแหละว่าแกจะส่งเอาใครลงนะครับเออนั่นแหละประมาณนี้ผมมองว่า key สำคัญคืออ่ะเกมรับต้องพยายาม พยายามเรียกว่าไงพยายาม cover กันให้ดีนะครับแดนกลางก็ต้องพยายาม transition เกมให้ดีในขณะที่เกมรุกเองก็ต้องพยายามสร้างความแตกต่างหรือว่า เรียกว่าเล่นน้อยจังหวะเออเล่นน้อยจังหวะเล่นจังหวะฉาบฉวย แล้วก็เก็บจากโอกาสในช่วงเวลาที่แมนซิตี้เนี่ยเพลี่ยงพล้ำให้ได้นะครับคือเรามีความได้เปรียบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าซิตี้เขาก็จะเขาก็จะพะวงกับกับเกมนี้ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวกลางสัปดาห์เขาจะมีเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับไลป์ซิกรออยู่อีกนะฮะซึ่งเลกแรกเนี่ยเสมอไลป์ซิกมาฉะนั้นเกมนี้พวกเขาก็ยังแบบก็ยังต้องเน้นน่ะเออมันยังมันยังต้องเน้นอยู่นะฮะมันก็เลยเหมือนกับว่าอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้โฟกัสอย่างเต็มที่นะครับเอ้ยแต่เจอไลป์ซิกเนี่ยอีกสัปดาห์หนึ่งคือสิบห้า เออมันมันมีเกมลีกกับพาเลสอยู่ฉะนั้น มันก็ไม่น่าจะมันไม่น่าจะ rotation เดอะบอยไหมนะฮะก็ยังคิดว่าเดอะบอยน่าจะมีโอกาสได้ได้ลงสนามในเกมนี้นะเออเพราะว่าใน ในอัปเดตมาที่เห็นใน บี บี ซี ก็ยังไม่ได้บอกว่าเดอะบอยเจ็บหรืออะไรนะฉะนั้นผมยังคิดว่า ตัวจริงซิตี้มีโอกาสที่จะที่จะได้เห็น เค ดี บี นะแต่ก็รอดูกันไปอีกทีหนึ่งกันแล้วกันนะฮะอ่ะ อ่าพูดถึง ผลการแข่งขันเอาจริงถ้าว่ากันตามตรงผมก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะไม่ได้ซีเรียสอะไรกับผลการแข่งขันนะฮะแต่สิ่งที่เราอยากเห็นคือคือ รูปแบบการเล่นหรือว่า แนวทางการเล่นของทีมในเกมนี้มากกว่าว่าจะสู้กับซิตี้ได้ได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับอ่ะถ้าว่ากันตามตรงถ้าเกมนี้แพ้ก็ไม่ได้น่าแปลกใจอะไรนะครับเพราะซิตี้ก็เล่นในบ้านและอย่างที่บอกผลงานในบ้านเขาก็แข็งแกร่งมากอยู่แล้วสถิติที่เจอกับนิวคาสเซิลช่วงหลังเขาก็ค่อนข้างค่อนข้างมั่นใจพอสมควรอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราอยากเห็นคือคือวิธีการเล่นของทีมมากกว่าว่าเออจะสู้กับทีมระดับท็อปอย่างซิตี้ได้ ได้ดีมากน้อยขนาดไหนผมก็เลยมองว่าเกมนี้มีแต้มก็โคตรดีใจแล้วนะฮะโอ้ชนะนี่ถือว่าโคตรกำไรเลยนะครับฉะนั้นผมไม่ไม่โฟกัสกับกับผลการแข่งขันเลยแต่อยากดูวิธีการเล่นมากกว่านะฮะก็รอดูกันไปกันแล้วกันว่าทีมจะเล่นในเกมนี้ออกมาในรูปแบบไหนนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงกันหน่อยก็แล้วกันว่าใครจะลงสนามอันนี้อันนี้เอาแบบอ่านใจเอ็ดดี้นะอ่านใจเอ็ดดี้ก่อนนะครับประตูแน่นอนว่านิกโป๊ปก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่พ้นโทษแบนกลับมาเป็นที่เรียบร้อยเซนเตอร์ไม่เปลี่ยนหรอกก็คือแชร์กับบอตแมนนะครับในขณะที่แบ็คเนี่ยทางขวาไม่เปลี่ยนอยู่แล้วเป็นทิปเปียในขณะที่แบ็คซ้ายเนี่ยน่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าทาร์เก็ตก็หายเจ็บกลับมาแล้วนะครับเอ็ดดี้จะยังยึดมั่นกับการใช้แดนเบิร์นอยู่หรือเปล่าแต่ผมยังรู้สึกว่าเกมเนี้ย เอ็ดดี้จะยังใช้แดนเบิร์นอยู่อย่างที่บอกไว้ว่า แดนเบิร์นข้อดีของเขาอย่างหนึ่งคือเขาสามารถปรับ shape มาเล่นมาเล่นสามเซนเตอร์ได้แล้วยิ่งเจอกับแนวรุกระดับพระกาฬอย่างซิตี้ด้วยเนี่ยผมเลยคิดว่าเอ็ดดี้น่าจะยังใช้แดนเบิร์นอยู่ในเกมนี้ถึงแม้ว่าจะมีกระแสอยากให้ใช้แมตต์ทาร์เก็ตกลับมาก็ตามนะครับในขณะที่แดนกลางนะครับบูโน่ก็จะประจำการในตำแหน่งหมายเลขหกแล้วก็ขนาบข้างด้วยโจลินตันกับชอนลองสตาฟนะครับส่วนตัวรุกนะฮะทางขวาเนี่ย หลายคนแอบเชียร์แอนโทนีกอร์ดอนเหมือนกันนะ <laughs> แต่ผมยังคิดว่า มิกกี้อาจจะยังได้เล่นต่อนะครับอาจจะยังได้เล่นต่อในเกมนี้ในขณะที่ฝั่งซ้ายก็ยังคิดว่าแม็กซิแมงก็น่าจะยังได้เล่นต่อเช่นเดียวกันหลังจากที่สองเกมหลังสุดเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้โอเคนะทำผลงานได้ดีนะครับคือเหลือแค่สกอร์เท่านั้นเองที่แบบยังไม่สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนจังหวะสุดท้ายได้นะครับในขณะที่ศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ย เอาจริงๆก็ ก็เลือกยากเหมือนกันนะว่าจะเป็นอีซักหรือว่าหรือว่าจะเป็นคาร์ลัมวิลสันนะครับแต่ผมอยากจะลอง อยากจะลองซื้อเหมือนกันนะอยากจะลองซื้อใจผมอยากเห็นอีซักนะแต่ว่าถ้าถ้าลองอ่านจากบทสัมภาษณ์ของเอ็ดดี้เนี่ย ก็มีความเป็นไปได้ว่านัดเนี้ยเขาอาจจะยังใช้คาร์ลัมวิลสันอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อีซักอาจจะรอโอกาสที่ข้างสนามแล้วลงมาเป็น super sub ในช่วงในช่วงครึ่งหลังเหมือนเหมือนวันที่เล่นกับแมนยูอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงถ้าเอาแบบอ่านใจเอ็ดดี้เนี่ยผมว่า มันจะเหมือนกับวันที่เล่นกับแมนยูเกือบทุกตำแหน่งยกเว้นประตูนะครับ ก็ <laughs> คือทุกอย่างเหมือนกันหมดอะเปลี่ยนประตูจากคาริอุสเป็นโป๊ปเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นมันก็น่าจะออกมาหน้าตา ประมาณนี้นะครับแต่ผมเข้าใจได้ว่าถ้าถ้าแฟนๆส่วนใหญ่นะเอาจริงๆนะทั้งบ้านเขาก็เหมือนกันหรือตัวผมเองนะบางส่วนก็อยากเห็นอยากเห็นอีกแผนหนึ่งเหมือนกันว่าอะแบ็กซ้ายเปลี่ยนจากเบิร์นเป็นเป็นทาร์เก็ตใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนจากมิกกี้เป็นแอนโทนีกอร์ดอนอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนกองหน้าจากวิลสันเป็นอีซักเนี่ยเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเป็นอีก อีกแผนหนึ่งที่อ่ะหลายคนก็ก็แอบอยากเห็นเหมือนกันว่าว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับในในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของ ของซีซั่นนี้อ่ะนะแต่ยังไงก็รอดูต่อไปกันแล้วกันว่าว่าเอ็ดดี้จะจัดทีมชุดนี้ยังไงนะฮะเพราะตอนเพราะแผนที่ออกมาเนี่ยมันเป็นการคาดการณ์เฉยๆนะมันอาจจะไม่ตรงกันก็ได้นะครับแล้วก็อ่ะอันนี้คือแผนที่แฟนๆอยากเห็นว่าเออเขาอยากเห็น เห็นทีมจัดออกมาประมาณนี้เหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะมีมิติแตกต่างไปจากทีมชุดเดิมมากน้อยขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมยังคิดว่า จะเปลี่ยนแค่ประตูคนเดียวนะฮะ <laughs> ก็รอดูกันไปกันแล้วกันในวันพรุ่งนี้นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับการพรีวิวก่อนเกมกับแมนซิตี้นะฮะ